หมู่เก้านะครับส่วนของหมู่เก้าเพิ่นจะบ่ได้ออกเดินเก็บนะครับเด้อ บ่ได้ออกเดินเก็บก็เพราะฉะนั้นแล้วก็ เอาไปให้คุณพ่อประเสียนนิ่มสีเฮานี่ก็ได้นะครับเนาะเพราะว่าไหนๆเฮาก็มาร่วม อุทิศส่วนกุศลอยู่แล้วนะครับเนาะทำบุญนำกัน สายยางไปให้คุณพ่อประเสียนนิ่มสีหรือว่าคุณผู้สายยศแก้วพ้นงามนะครับเนาะ หรือว่าคุณลำดวนปีศาจคุณยุปรัตน์บุญมานะครับคุณพ่อทองยศแก้วมณีนะครับเนาะ แต่ว่าผู้เว่าอยู่นี่ฝากได้บ่บ่รับฝากนะครับบ่รับฝากเพราะว่า อันเงินก็อยู่ในถุงเกี่ยวของมันจะลืมข้าวเนาะผู้ขาเลยบ่ขอรับฝากนะครับเงินล้านหมู่เก้า เอาตามที่ประกาศก็แล้วกัน นะครับเนาะ
นั่งนะครับสะดวกนะครับ อาหารหมองดังเลยได้พี่น้องเด้อครับทางแม่ครัวเฮากะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเอา เด็ดอร่อยไว้ให้พี่น้องนะครับหลังจากที่ทำบุญลงซื้อ ลงเสียงแล้วนะครับเนาะเรียงน้ำเรียบร้อยแล้วทางคณะกรรมการฝ่ายบัญชี ครับก็ได้ รอรับบริการพี่น้องเฮานะครับอยู่นะครับแจ้งซื้อ ให้คณะกรรมการเฮาได้รับทราบแล้วก็รับของฝากของต้อน ครับจากทางคณะเจ้าภาพครับที่ได้ จัดเตรียมไว้ให้นะครับบ่ว่าจะเป็นขนมเส้นราดน้ำน้ำยาข้าวต้มขนมนะครับเนาะตามกำลังศรัทธาของเจ้าภาพ ครับให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะเป็นการแทนคำขอบคุณครับที่พี่น้องมา เฮ็ดบุญหาไม่ใช่ หอมหัวคือเก่านะครับสืบเนื่องไปเรื่อยๆครับจนกลัว ชั่วลูกชั่วหลานเลนล้นพุ่นละนะครับ อันนี้คือกลุ่มชาวบัญชีของหมู่บ้านเฮานะครับที่ เฮารวมตั้งกฎกันขึ้นมากติการ่วมกันนะครับรวมแล้วก็เป็นกติกาเดียวกันนะครับ เฮ็ดบุญ ร่วมกันแล้วล่ะนะครับมีหยัง บ่ทั่วบ่ถึงกับเบิ่งกันเบิ่งซอยกันนั่นแหละครับพี่น้องเฮาเบิ่งซอยกันโดยว่าพี่น้อง ชุมชนเราของชุมชนนี่แหละเบิ่งแขกซอยกันนะครับ
ติ๊กต็อกหลายๆนี่ หอบเงินล้านไปเสื้อไผ่พ่อแม่นะ เราไปสร้างนั่นสร้างนี่ให้ บ่ฮู้ว่าเจตนาจริงหรือว่าเป็นคอนเทนต์ ถ้าเป็นเจตนาจริงต้องอนุโมทนาเมื่อตนมีปัญญาหาทรัพย์สินเงินทองมาได้สมควรเลี้ยงตนได้แล้วก็กลับมาบูชาบิดรมารดาสร้างที่อยู่อาศัยให้ดี
ฝากประชาสัมพันธ์นะครับถึงคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วกัน ที่กำลังเดินทางมาที่กำลังจะอาบน้ำนะครับ เอ่อแต่งตัวว่าพอท่านเร็วเด้อพ่อนี่เสียงซ้ำนี่ เอาคักก็นี่รวด <laughs> เออมันบ่ทันได้แห้งปานใด
ก่อน แต่ก่อนผมก็ทำ YouTube เกี่ยวกับท่อรถนะครับ
มันยังได้ยินเสียงอยู่
พอตัวเองมาโดน
เอานะครับก็ดังที่เฮาได้รู้นะครับในทางผู้นำชุมชนเพิ่นได้ประชาสัมพันธ์นะครับ
วัยรุ่นมัน ขับนะครับมันหนวกหูครับเลยเลิกทำก็เลยมาทำช่องเครื่องเสียงนะครับ
ในการบอกเราในการบอกข่าวเนาะครับเนาะ
ทำเครื่องเสียงเปิดเพลงเพราะกว่านะครับ
อาห่วงนี่ก็ ไปแล้วก็ยังบอกบ่ม่วนอยู่คือเก่าอยู่ตั้งแต่บ่ทันไปกรุงเทพก็ยังบอกบ่ม่วน
ติดถนนใหญ่นะครับ
เออ
แล้วก็
มันก็เฮาก็ล่อๆจังหน่อย
ลำโพงจะหันเข้างานนะครับ
มาแล้วล่ะมันสิว่ากันฮอด
จะเปิดแรงไม่ได้ครับ เลยต้องใช้ลำโพงฮอนในการส่งเสียงเข้าหมู่บ้านนะครับ
ยางไปก็โดนเติบแล้ว ปีคำปีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน ภาวนา ว่าพุทโธ ตะโล วาโล สัง โฆ มาคา ภาลาหะโต จา เย
เสียงปรบมือต้อนรับกับ วาสนา น้ำพาให้เฮาโอ้ยหักสาวเขาบ่ได้เจ้าหกแต่ละ
ไปเต้นไหม ไป ไปเต้นไหม
อ่อนอยู่บ้านนาเขาเรียกกันว่าอีกลอยไปอยู่กรุงเทพมีผัวนี่น้อยเปลี่ยนจากลอยมาเป็นแหลมจันทร์ แหลมจันทร์แหลมใจ นี้นี้ไปตัวใครตัวมัน ดื้อเกินไปถึงไล่ไม่ทันชอบสั่งมันก็ตนเลยไป จางตะคัน ฉันก็ไม่หันไปมองถึงตัวจะหุ้มทอง ไม่มองไม่โง่ทำไม สักวันเถิดหนา น้ำตาจะนองหน้าใครเขาไม่แลแล้วคงจะได้เป็นชื่อคุณนายประจำโรงแร
พรจ้า พรคืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม พี่คน บ้านไกล ขอมาใส่ เมียไว้จัดงาน มาก็เจ้ารับปากจะซื้อหมากซื้อผู้ ซื้อเนื้อซื้อหมูไปฝากแม่พ่อ โอ้ โอ้ละนะเออน้ำทาง
กับโอ้ขอบคุณหลายๆได้ติดพร้อมแม้วันนี้แม้
กำแพงกำแพงที่มองไม่เห็น ปิดใจฉันแทนจะทายเย็น เหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหา ปัญญาก็ ในหัวใจ มาลองหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้สิบแปดคน สิบแปดหนาวมันลาวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉัน อย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน บ้างไหม ในหัวใจ มันลองหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้สิบแปดคน สิบแปดหนาวมันลาวในใจสิ้นดีอย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน เกลือจิ้มเกลือเหลือเพียงเหลือลองมา มาเข้ามาเข้ามาแล้วพูดที
ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงา
หากตะวันดังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิน เริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่นตะวัน
ดังทะเล ที่คู่กับหาดทรายที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย แค่ฉัน และจินบางบางที่อยู่ท่ามกลางก็หนู ก็แมว ยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้ออ้อ นั่งรอเธอ จนแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอรอคอยกลับมา อภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน ขอบคุณนะครับนะขอบคุณจากนักดนตรีนะครับนะ สำหรับ การใช้เสียงนะครับนะกสิขอจบลงประมาณเพียงเท่านี้นะครับนะ ว่า ก็ได้เวลาสมมาภาควร ครับนะ คืนเศร้า